ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สามารถกดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
ที่เป๊ปเป๊ปเป๊ปซี่เผ็ดเวียดนามแน่ๆเลยที่มีความเผ็ด
เป๊ปซี่เผ็ดเวียดนามมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
อยากกินไอติมจังเลยอยากกินไอติม
กินแล้วเลีย ไม่ไม่ได้เออฮะ
เปล่าเอ้ยอะไรนี่ร้อนแรงร้อนแรงโอ้ย
เลีย วีเนี่ยมันร้อนแรงมันร้อนแรงยูกูกูยูกูกู
ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่นะ
มาดิมาดิ
ไอเชี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เฟนคราฟ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งไอ้คิมไว้ทุกคนวันนี้ผมจะมาทำแบบว่าทุกคนก็จะเห็นปกคลิปแล้วผมจะแปลงร่างเป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซียไว้ทุกคนดูดิมาม่าเผ็ดมาเลเซียผมสาดลงทุนทำ skin เองนะทุกคนอาจจะดูไม่ชัดนะทุกคนแต่มันถ้าเกิดดูไกลๆมันเหมือนอยู่นะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวไอ้คิมเห็นแล้วมันเหมือนกล่องซีเรียลเหมือนอะไรสักอย่างเลยทุกคนแต่มันเป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะทุกคนถ้าดูเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมแล้วก็ช่องไอ้คิมนะผมแค่คลิปนี้เป็นยังไงก็ไปชมกันเลยโอ้โหเออใครอยากให้ผมทำลุงโปงลางก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมขอพอสักเออคอมเมนต์ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวผมถ้าเกิดมันเยอะพอผมจะทำให้นะทุกคนโอเคว่าว่าไปชมกันเลยฟิว
โอเคครับกราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับช่องโกคิมคุง Channel นะฮะ
เยี่ยมมันเปิดคลิปแล้วทุกคน เย็ดเดี๋ยวนะผมจะพ่นไฟใส่มันเว้ย
วันนี้มาเล่นเอ่อ Survival ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวละมั้ง
เย็ดละมั้งว่ะ
ไม่แน่ใจ
ละมั้ง
แต่คนอื่นก็เข้าได้อยู่แหละผมโอ๊ยไอ้เหี้ยโดนอะไรมาเนี่ยกำลังจะเริ่มเล่นเลยเฮ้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 ย
เด้ย เย็ด <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
เพิ่งเล่นโดนซะแล้วนี่บ่ะ
ไฟไหม้
อะไรวะ
จู่ๆไฟก็ไหม้ทุกคนมาม่าเผ็ดมันร้อนแรงมาม่าเผ็ดมาเลเซียมันร้อนแรงทุกคนอย่าไปอย่าเอาไอติมไปจุ่มนะทุกคนเดี๋ยวมันจะ
เสียงอะไรวะไอ้เหี้ย ไฟลุกต้นไม้ฉันแน่วะ อะไรเนี่ย
เผ็ดนะทุกคน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
<laughs>
ขอขออภัยในคำหยาบคายนะครับโอ้โห
เออ
เอ้ยน้ำน้ำน้ำเออ
<laughs> น้ำน้ำก็ดับไม่ได้หรอกเบล่
ไอ้เหี้ย
ดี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 เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ในน้ำไม่เจ็บไอ้สัตว์
ตายไม่เจ็บแต่ตายเลยทุกคนเดี๋ยวนะ
เมื่อเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรว่าไม่เจ็บนะไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้โหไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้พูดไม่ได้พูดอืมสักนิดนึงก็ไม่มีนะเนาะ
ไม่ได้เอ่ยอะไรสักนิดเดียวเลย เราหนีไปดีกว่าที่มันน่าจะอาถรรพ์หรืออะไรสักอย่าง ฮวงจุ้ยไม่ดี
<laughs> มึงเจอ missile แน่มึงเจอ missile แน่คิม
ทำเลโนโอเคทำมาหากินค้าขายไม่โอเคสักนิดเดียว
ปอม
ว้าย ดวงไม่ดีสงสัยพักนี้ราหูอมจันทร์หรือเปล่า
ลาหูไม่ไม่หลบกระสุนผมยังวะ
ว้ายมาซีมาซีมาซีแม่มึงมามามามึงมามึงมา
มานี่มานี่แล้วแล้วเฮ้ยผม
มึงมามาต่อยกับคอยมามามาเจ้าเจ้ามาต่อยกับคอยนี่
ผมผมจะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นมาม่าแล้วทุกคนชึบชึบ
ใครใคร
ชึบ
เห็นนะเห็นนะใครนะอยู่ตรงนั้นน่ะ
แยะ
เห็นนะด้านบนนั่นนะ
เฮ้ย เฮ้ยงง
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
งงกันดิ งงกันดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันคืออะไรอ่ะ
งง มันคืออะไรอะมันคืออะไรอะ
มันมาม่าครับเหรอ
มาม่าครับ
อะไร
ไม่ใช่มาม่าครับมันคือมาม่าเผ็ดมาเลเซียไว้ทุกคน
มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะฮึตัวไรอ่ะตัวไรน้องบ่าวตัวไรอ่ะ
ทำไมรู้
ตัวไรหรือว่าฉันลงมอดม็อบอะไรเนี่ย
ทำไมรู้น้องเบา ทำไมเหรอน้องเบาทำไมเหรอนี่พริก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 เต็มเลยทุกคนพริกพริกพริก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
พริกเต็มเลยพริกเต็มเลยพริกเต็มเลย
What is this นี่คืออะไรอ่ะพริกเหรอ อ๋อ มันคือพริกอืมเอาพริกตากแห้ง
โยโยโย game mode สามก่อนแล้วกัน
เออกิน ได้ไหมวะกินไม่ได้
game mode สาม โอ้โหเฮ้ยทุกคนมันคือพริกชากังลาว
อะไรอ่ะเออ
ชึบเอ๊บ
อ้าวหายไปแล้วเอ้าอ๋ออ๋ออยู่นี่
อื้อหือ ผมจะให้มันกินมาม่าเผ็ดนะทุกคน I am มาม่าเผ็ดโชะ
เฮ้ย เอ๊ซองคุ้นๆซองโคล่าโอ้
นี่ ซองคุ้นๆเนี่ยผมจะให้มันกินนะ นี่ไง ชึบ
ไอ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 ที่เป๊ปเป๊ปเป๊ปซี่เผ็ดเวียดนามแน่ๆเลยที่มันมีความเผ็ดอยู่เอาเท่าไหร่วะ
เป๊ปซี่เผ็ดเวียดนาม เฮ้ยเออ
เป็นล้านเลยเออใช่แน่
ใช่แล้วนี่แหละ มันคืออันเดียวกันเว้ยทุกคนนี่ไง
หรือหรือหรือมันคืออะไรอ่ะ
มีมีเต็มเลยน่ะมีเครื่องดื่มเต็มเลย
เอ๊ะมีทั้งมาม่ามีทั้งเป๊ปซี่
แล้วก็มาม่าเผ็ดมาเลเซียมีมีนมด้วยอ่ะไปกินอ่ะเนี่ยมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
อะไรเนี่ย อยากกินไอติมจังเลยอยากกินไอติมจังเลยมีน้อยมีน้อย
กินแล้วเลีย ไม่ไม่ได้เออฮะนะงงดูนะทุกคน
มีน้อยมีน้อยอยากกินไอติมจังเลย
เสียง เสียงกระทะตีหัวไอ้คิมดังโปงลางโปงลางโปงลางปังโปงลางโอ้โหโอ้โห
อยากกินไอติมอ่ะอยากกินไอติมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไร อะไร
ผมลองพิมพ์ไปดิ
เออก็รู้แล้วอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
มีเสียงอะไรด้วยอ่ะ
ทอดละอ่ะ แล้วมันทำไม
ชึบชึบ อ่ามาม่าเผ็ด มา
วางเยอะๆชอบเสียงทอดนี่หอมกลุ่น
เลเซีย ไง มาม่าเผ็ดมาเลเซียไงวะ เฮียมันเอา
นี่
อุ้ยเท่ว่ะ
หอมกลุ่นหอมกลุ่น
โอ้กลิ่นดีนะทุกคนกลิ่นมันดีมากอะ
นี่อะไร
ชุบมันไม่เห็นชัดเหรอวะ มาม่าเผ็ดมาเลเซียเฮ้ยแล้ว
วางเยอะ
ทำไมไก่ไม่เผ็ดเหรอวะไม่ไหวเลยวะทุกคน
ๆเอาไงโอ้เอาไงไง
เอ้ยไง ไงมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
โอ้มาม่าเผ็ดมาเลเซียโอ้
เรา
อะไรไงไงมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
เราอะไรเนี่ยเราอร่อยนะ เราอร่อยนะอือ
เราอร่อยนะกินกินคู่กับอะไรถึงจะอร่อยเอ่ย
โอ
มาม่ากินกับอะไรถึงจะอร่อยเอ่ย
้ ไอติม
ใช่แล้วมาม่ากินกับไอติมไง
ไอติมเผ็ด เย็ดไอติมอะไรเดี๋ยวไอติม
มาม่าเผ็ดไอติมจุ่มมาเลเซีย
มีไอติมไหมวะ ไอ้เหี้ยมันไม่มีไอติมเหมือนทุกคน
เผ็ดที่สุดในโลก
ไม่มีไอติมว่าไม่มีไอติมให้อ่ะ
ไอติมจุ่ม
เชบโอ้โห
ว่าไงว่าไงมาม่าว่าไง
โอ้โห เราอร่อยนะโอ้โหเราเราเราอร่อยนะ เดี๋ยวนะ เราอร่อยนะ
อ๋ออ๋ออร่อยอร่อยดีอร่อยดี
ใช่
โอ้กินทีแบบน้ำหูน้ำตาแทบไหลเลยร้องไห้
กินไหมโอ้โห
ไม่ใช่หรอกดูหนังเศร้า
เยี่ยอะไรคือเศร้าเดี๋ยวผมเอาไฟไป
ถามพาม
จู้มันนะทุกคน
โอ้กินดิกินดิชอบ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 เอ้ยอะไรนี่ร้อนแรงร้อนแรงโอ้ย
<laughs> นี่ไง กรีนเนี่ยมันร้อนแรงมันร้อนแรงยุกูกูยุกูก
ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่นะ
ู
ถ้าถ้าจะให้กินเนี่ยน่าจะส่งมาที่บ้านเลขที่นะส่งส่งมาในตู้ไปรษณีย์
อี นี่มันแบบพิเศษอะพิเศษใส่ไข่อะเปล่าเป็นมาม่าแบบพิเศษใส่ไข่นะทุกคน
นี่ survival ต่อดีกว่านี่
เฮ้ยเฮ้ยมัน survival ต่อมันเกินไหนวะเนี่ย
เอ้ยแป๊บเดียวจะมืดแล้วแป๊บเดียวจะมืดแล้ว
เกินไหนวะ มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
ตายแน่นี่ทำ
จะฆ่าไอ้คิม เอ้ย ปิ้ว
ไม่มีทานว่ะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไม่มีทานเลย
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ไอ้เหี้ยมันเอามาถึงในนี้เลย
ไป
เฮ้ยสัตว์
ยูหู หัวร้อนวะหัวร้อนกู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 
เอาโทษโทษโทษสำหรับคำหยาบคายนะฮะน้องๆหนู
กูกูกูอ่ะมาดิมาดิ
ๆไอ้เชี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> เจอมาม่าเผ็ดมาเลเซียมาดิโอ้โห
เฮ้ย
I am
โอ้โห
I am
ไม่ไหวอ่ะ
มาม่า
ไม้ยังอยู่โอเครอดตัวไป
มาเล <laughs> I am มาม่ามาเล
นี่ ไอแอมมาม่าโอ้ยมาม่ามาม่า
ไอ้เหี้ย
นะ
I am มาม่าละ มาม่า
ไอติมจุ่ม
มาเล โอ้โห
มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
ดูดิ กินแล้วจะเป็นแบบนี้
มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
กิน
อร่อยที่สุดในโลก
แล้วจะเป็น
ไอติมจุ่ม
แบบนี้
ไอ้เหี้ย
กินแล้วจะเป็นแบบนี้
อ่ะกินแล้วจะเป็นแบบนี้เป็นแบบไหนอ่ะ
ชึบ ดูนะ ชึบแบบนี้ไง
ฮะฮะฮะเป็นแบบไหน
แบบนี้ไง
นี่ทุบแม่
กินแล้วจะเป็นแบบนี้ไงเหี้ยวะนี่เป็นไงหรอวันนี้ผมจะเผาป่าทุกคน
ไอ้เหี้ย
แสดงถึงความร้อนแรงแบบว่าอย่าง fire
โอ้หนีต้องต้องหนีไอ้เหี้ยเอ้ยต้องใส่ทั้งคลิปเอาชีวิตรอดต้องหนี
ร้อนแรงอย่าง fire ว่ะ เดี๋ยวนะ
หนีมัน ไม่ให้มันตามมาไม่ให้มันตามมา
เออต้องต้องหนีหนีมาม่าเผ็ดมาเลเซียทุกคน
หนีหนีหนีมันทุกคนโอ้ย
มาม่าเผ็ดมาเลเซียตามหลอกหลอนทุกคนทุกคนถ้าทุกคนไม่กดไลค์บับ
ไม่ไหวว่ะ เฮ้ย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 ทุกคนไม่
บับ บับ ที่ทุกคนกดไลค์ถึงห้าหมื่น
อ้าว
sub อาจจะมีอะไรแจกของนะทุกคนชิบชิบ
อ้าว อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยมันอะไรอะมันจะโกนอะไรอะ
อะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อะไรมึงเนี่ย
มีอะไรที่มันเป็นมาเลอีกไหมอะ
อีไอ้มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
อันนี้คือโอ้นี่มีปลาว่ะ เดี๋ยวนะมันเอาอะไรมาจากไหนเยอะแยะวะน่ะ
เอาหายไปละ ไอ้เหี้ยเผาป่าเสยเลยไอ้ตัวนั้นน่ะ
มาม่าเผ็ดมาเลเซียต้องมีไฟเผาป่านะทุกคน
อยู่ไหนวะ
มันจะไม่โหดนะ ถ้าแบบไม่มีไฟเผาป่า อยู่นี่เองจ้านายจ๋า
ไอ้เหี้ยมันโอ้โห
อยู่นี่เองเจ้ามาม่าเผ็ดมาเลเซีย
มันดักเดือหลังไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวว่ะ
มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
โอ้นี่มึงโอ้ survival ไม่ได้ว่ะ
ละละละเลีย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 
กลายจากคลิป survival กลายเป็นคลิปโกคิมคุง วี เอส มาม่ามาเลเซีย
ไอ้เหี้ยก็กินกูเวียนมาม่ามาเลเซียวะหรือเปล่าหรือเปล่า
หรือเปล่า มึงมาหนีมึงมาหนีกูมีใครมึงมาหนี
มาดิมาดิอะไรวะอะไรวะฮะ ไงไงไงไข่ต้มนะ
นี่อยู่ในน้ำ
แกไม่ไข่ต้มมันทุกคนอืมอืมน้ำก็ไม่ช่วยแล้วหรอกแบร่นี่ไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายไปทุกคนโอ้โหดูเหมือนว่ามันจะตายห่าตายโหงไปแล้วทุกคนขออภัยในยาครับเราด้วยครับไปฆ่ามัน
จุ่มน้ำจุ่มน้ำไอ้เหี้ย
มาม่าเผ็ดมาเลเซียมันร้อนรนไงทุกคน
จุ่มน้ำจุ่มน้ำวายวายวาย
ใครจะไปอดใจไหววะเดี๋ยวนะผมสร้างที่ขังดีกว่า ผมขังมันไว้ในนี้ด้วยทุกคน
อ้าวหาย
ชุบมาม่าเผ็ดมาเลเซียวะ
อะไรมันทำอะไรมัน
ชุบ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 
อะไรทำอะไรแท่นแท่นอะไร
แท่นบูชายัน
What is this นี่คืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรไอสัตว์
กรีฟ แอด พี บาเลีย
โอ้ผีก็เยอะเหลือเกิน โอ้ผี
เจาะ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 
ไอไอไอพวกผีไอโบมผี
เอ้ยบอมผีคืออะไร
เฮ้ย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 
บล็อกนี่ไง
อะไรวะออกไม่ได้ออกไม่ได้ ไอ้มาม่าเหี้ยมันมันเอามาขัง
ดีแล้วที่ออกไม่ได้ ดีแล้วที่ออกไม่ได้
เอามาขัง
ที่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ใครในใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยทุกคน
เอามาของเอามาของ ออกบ่ได้ออกบ่ได้
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็หมอสำหรับมาเผ็ดมาเลเซียขอจบไปแค่นี้แล้วกันทุกคน
มันทำอะไรมันอ่ะทุกคน
แล้วผมบ๊ายบายจะมาจื้อดีไง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
โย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  มาดิอะไรอะ
นี่
มาทรมานมันทุกคน
นี่ว่าไอ้ควายอุดทางไอ้โง่
อ่าอุทันได้ไหม
ว้าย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 โอ้ยไอ้สัตว์
<laughs> ทันก็มาก็มาวะผมจะซับ
หน่อยหน่อยเดี๋ยวแก้ตัวหน่อยหน่อยไอ้เชี่ย
spawn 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 point ไป
นี่นี่
spawn point ไป
นี่ปิดปิดทุกคนสากไว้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 ไม่ติดไว้ไว้
ไอ้เหี้ย อุ้ย
ไว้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 ไม่ติดต่อไม่ติดต่อไว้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 หัวร้อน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 ไว้ไว้ดีดีไม่ติดไม่ติดไว้ไว้ไอ้ประมาณโง่
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย เออ เอาโห
ไว้ไว้
บุ๊บเนี่ย
หัวร้อนดิไอ้ไอ้ควายไว้ไว้หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนมาว่าหัวร้อนมาว่าหัวร้อนไว้ไว้
มึงไงหัวเราะไปดิโง่เบ้เบ้ง เบ้งไปดิเบ้งไปดิ
ไว้ไว้หัวร้อนหัวร้อนไว้ไว้
อืมโอ้โหโอ้โหมึงโอ้ใช่ไหมเอากูใช่ไหมเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูส้นตีนวะ
ไอ้ ไว้มาว่าบีบ้าไอ้เหี้ย
กูส้นตีนวะยี่กูส้นตีนวะ
มาดีมาดีเอาหายวะ
เดี๋ยวนะ
หายหรือไม่หาย
ไม่หายหรอกเบ้นี่ไง
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
โอ้ทุกคนมาม่าแม่งร้อนว่ะโอ้ย
รับดาบสองมือ
ร้อนแรงโอ้ไม่โดนไม่โดนโอ้
ผมรับดาบสองมือทุกคน
สาดมาก็ไม่โดน
ผมเอาแบบสองกระบอกแล้วกันชึบ
มาดิมาม่าโง่
มาดิ
ว้ายว้ายว้ายอันนี้นี่ไม่โดนไปใหญ่เลย
มาดิ มาดิ มาดิมามาม่าเผ็ดสองสองขั้วมาม่าเผ็ดสองขั้ว
นี่นี่นี่ไม่โดนนี่นี่อ๋อยืนยืนใกล้ๆยังไม่โดนเลยโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนสักนัดเลยทุกคนโอ้ยจ้า
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว้ายว้ายเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
ทุกคนไม่ได้ปิดคลิปสักทีแล้วอืมตายซะอีกแก
โอ้ยโอ้ย โอ้ยดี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 ปิดปืนเลยปิดปืนเสยปิดปืนเสย
ทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ ยูกุกรูยูกุกรู
โอ้ยโอ้ย